รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีได้จัดงานเลี้ยงสังสรรค์ให้สื่อมวลชน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาเวลา ยี่สิบ นาฬิกา นายณรงค์พลละเอียด นายณรงค์ครองชน รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยนางบุญยิ่งนิติกาญจนาที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ นายมานิตนพอมรบดี อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรราชบุรีเขตสองร่วมกันจัดงานเลี้ยงสังสรรค์และส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้แก่ผู้สื่อข่าวทุกแขนงในจังหวัดราชบุรี ที่สวนผึ้งคันทรีฮิลล์รีสอร์ท อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี โดยบรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความสนุกสนาน พร้อมกันนี้มีการจับฉลากแจกรางวัลให้แก่ผู้สื่อข่าวที่มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย นายณรงค์พลละเอียดรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้กล่าวว่าการจัดงานในครั้งนี้ถือเป็นการเลี้ยงสังสรรค์และฉลองเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง และเพื่อเป็นการขอบคุณผู้สื่อข่าวทุกทุกแขนงที่ได้เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของทางจังหวัดราชบุรีด้วยดีมาโดยตลอด
โอ้โห
กุหลาบเวียงพิง ดอกนี้บ่มีเจ้าของ
มานี่สุดยอดเลย โอเคนะน้องตุ๊กจะร้องเพลงอะไรครับ ถามว่ารักแค่ไหน
ตอนนี้ครับบูธแบงคอก
ของ บูธแบงคอกนะครับผม
เขาบอกว่าแหม
มีเรื่องเศร้ากวนใจสถาน ความจนคือเจ้าผู้ยืนข้างกาย เติบน้ำใจ
อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับผมไพโรจน์มหัทธนธรรมนะครับ ราชบุรีของเรานะครับผมผู้สื่อข่าวส่วน
ของน้อง มาพบพี่ที่ทัดน้องก่อน
ผู้เลยนะครับผมนี่แหละครับบุญมาวาสนาช่วยพี่ป่วยก็หายพี่นายรูปแล้วครับเป็นประจักษ์พยานนะครับนรจุกก็ไปแล้วยังเหลือนรกิจกับนอการจนา
สองสาม
คือถ้าค่ายนี้
ทาง บริษัทบุตรบางกอกนะครับคุณปอและ